Krupeep Konglaithong ถือกำเนิดมาในครอบครัวศิลปินด้านดนตรีไทย เป็นทายาททางสายเลือดผู้สืบทอดองค์ความรู้ด้านดนตรีไทยสำนักพระยาเสนาะดุริยางค์แช่มสุนทรวาทินผ่านครูเทียบคงลายทองผู้เป็นบิดา ครูปี๊บคงลายทองได้ทุ่มเททั้งกำลังกายและกำลังสติปัญญา สืบสานและถ่ายทอดองค์ความรู้ที่สำคัญทางด้านดุริยางคศิลป์ไทย และเผยแพร่องค์ความรู้ด้านปี่สำนักพระยาเสนาะดุริยางค์แช่มสุนทรวาทินมาอย่างยาวนาน ครูปี๊บคงลายทอง ได้ปฏิบัติงานด้านดนตรีไทยรับใช้สังคมไทยมาโดยตลอด มีผลงานที่เป็นที่ประจักษ์ทั้งในด้านการเป็นผู้ประกอบพิธีไหว้ครูคนสำคัญของกรมศิลปากร รวมไปถึงเป็นผู้ประกอบพิธีไหว้ครูให้กับหน่วยงานและสถาบันการศึกษาต่างๆ มีผลงานด้านการบรรเลงดนตรีไทยที่โดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาสาธารณชนมากมาย ทั้งในงานรัฐพิธี งานพระราชพิธี ตลอดจนงานที่เกี่ยวข้องในด้านดนตรีไทย ผลงานการเผยแพร่ความรู้โดยการเป็นวิทยากรในการสัมมนาวิชาการ การเป็นกรรมการตัดสินการประกวดดนตรีไทยให้กับหน่วยงาน องค์กร และสถาบันการศึกษาต่างๆ อีกทั้งยังมีผลงานการบันทึกเสียง ผลงานการประพันธ์เพลงเดี่ยว และผลงานด้านวิชาการอีกเป็นจำนวนมาก นอกจากผลงานการเผยแพร่ความรู้แก่สาธารณชนแล้ว ครูปี๊บคงลายทอง ยังได้ให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวดกับการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านดนตรีไทย ให้แก่นักเรียน นักศึกษา โดยท่านทำหน้าที่เป็นอาจารย์พิเศษ ผู้เชี่ยวชาญ เป็นต้นแบบในการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านดุริยางคศิลป์ไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านเครื่องเป่าไทยสายสำนักพระยาเสนาะดุริยางค์ให้กับสถาบันการศึกษา และสถาบันอุดมศึกษาหลายแห่งทั่วประเทศ เช่น คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรม วิทยาลัยนาฏศิลป์ทั้ง 12 แห่งทั่วประเทศ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นต้น โดยมีจุดประสงค์เพื่อถ่ายทอด และรักษาองค์ความรู้ด้านดนตรีไทย มิให้หายจากวัฒนธรรมไทย และเพื่อให้องค์ความรู้ด้านดนตรีไทย คงอยู่กับชาติไทยสืบไป นอกเหนือจากงานทางด้านดุริยางคศิลป์ไทยแล้ว Krupeep Konglaithong ยังมีจิตใจมุ่งที่จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาทั้งทางตรงและทางอ้อมอยู่สม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการจัดสร้างพระพุทธรูป การบริจาคปัจจัยสำหรับทำนุบำรุงสถาบันทางพระพุทธศาสนา ตลอดจนอุทิศเงินเพื่อสนับสนุนสถานพยาบาล โรงพยาบาล ในการช่วยเหลือผู้ป่วย และจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อสาธารณประโยชน์อีกมากมาย ตลอดชีวิตการทำงานอย่างยาวนาน Krupeep Konglaithong ได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นเสาหลักให้กับวงการดนตรีไทย โดยดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มดุริยางค์ไทย สำนักการสังคีต กรมศิลปากร นับเป็นตำแหน่งที่สำคัญอย่างยิ่งต่อวงการดนตรีไทย และเป็นตำแหน่งที่ Krupeep Konglaithong มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก ที่ได้ปฏิบัติงานสนองเบื้องพระยุคลบาท พระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ของไทย อีกทั้งได้ทำหน้าที่เป็นเสาหลัก ในการเผยแพร่วัฒนธรรมดนตรีไทย และปฏิบัติงานรับใช้สังคมมาโดยตลอด ในปัจจุบัน แม้ว่า Krupeep Konglaithong จะเกษียณอายุราชการแล้ว แต่ยังคงทำหน้าที่เป็นเสาหลักให้กับวงการดุริยางคศิลป์ไทย เป็นศิลปินต้นแบบให้กับเยาวชน นักเรียน นักศึกษา ทั้งในด้านการบรรเลง และการประพฤติปฏิบัติตนที่ดีงามเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชน นับได้ว่า Krupeep Konglaithong เป็นบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่ง ที่ยังคงทำหน้าที่สืบสานต่อยอดองค์ความรู้ด้านดนตรีไทย เป็นศิลปินต้นแบบที่มีคุณูปการอย่างยิ่งยวดต่อวงการดนตรีไทย และเป็นผู้ที่มีความมั่นคงในสำนักดนตรีไทยสายเสนาะดุริยางค์อย่างแท้จริง